ข่าวด่วน ยี่สิบสอง สมาคมชาวไร่อ้อยอีสาน ผนึกกำลังงดหีบอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด จนกว่าจะปลดราคาควบคุมน้ำตาล กดดันรัฐบาลหาทางออกให้กับชาวไร่ เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ สมาคมเกษตรกรพี่น้องชาวไร่อ้อยจังหวัดเลยนะครับ นำโดยนายชัยธวัฒน์คำแก่นคูณ นายกสมาคมกลุ่มพี่น้องชาวไร่อ้อยน้ำพองนะครับ จังหวัดขอนแก่น ที่ปรึกษาและกรรมการนะครับ สมาคมชาวไร่อ้อยภาคอีสาน เป็นประธานนะครับ เปิดการประชุมนายกสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งภาคอีสาน ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ นายกสมาคมชาวไร่อ้อยภาคอีสานเหนือ ลำน้ำปาวนะครับ ที่ราบสูง สุรนารีนะครับ มหาสารคาม ลูกเจ้าพ่อพญาแลนะครับ และจังหวัดสุรินทร์ ไทยอุดรนะครับ มุกดาหาร เอราวัณนะครับ เกษตรกรเลย อำนาจเจริญ สกลนครนะครับ กาฬสินธุ์ จังหวัดชัยภูมิ และบุรีรัมย์นั่นเองครับ นายชัยวัฒน์ได้กล่าวหารือในที่ประชุมนะครับ ตามที่ทางกระทรวงพาณิชย์ได้ประกาศให้น้ำตาลทราย เป็นสินค้าควบคุมนะครับ ระยะเวลา หนึ่ง ปี ซึ่งมีผลทันทีนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามราชกิจจานุเบกษานะครับ ซึ่งเผยแพร่ประกาศคณะกรรมการกลางนะครับ ว่าด้วยเรื่องของราคาสินค้าและบริการ ฉบับที่ หกสิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางด้านสมาคมชาวไร่อ้อยนะครับ โดยสมาคมทั้ง ยี่สิบสอง สมาคมด้วยกันนะครับ ได้มีการประชุมในวันนี้ และมีมตินะครับ ให้รอผลการประชุมของคณะกรรมการที่ทางกระทรวงพาณิชย์ แต่งตั้งขึ้นนะครับ เพื่อหารือนะครับ และหาทางออกให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อย ถ้าเป็นที่พอใจนะครับ ก็จะกำหนดหีบอ้อยทันที ซึ่งนะครับ ถ้าไม่เป็นที่พอใจนะครับ ก็จะยังไม่กำหนดเปิดหีบอ้อยนั่นเองครับ พร้อมกับให้ทางทุกสมาคมในเขตภาคอีสานนะครับ นำรถบรรทุกนะครับ ไปปิดหน้าโรงงานทุกโรงงานนะครับ ไม่ให้เคลื่อนย้ายน้ำตาลส่งออกนอกเด็ดขาดนั่นเอง พร้อมทั้งนะครับ วิงวอนให้กับทางกระทรวงพาณิชย์ เห็นใจนะครับ ปลดล็อกการควบคุมราคาน้ำตาล เนื่องจากต้นทุนนะครับ ในการทำไร่อ้อย ตกตันละนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของราคาปุ๋ยนะครับ และคนงานต้นพันธุ์ขึ้นราคาทุกปีนั่นเอง รวมถึงนะครับ ค่าน้ำมันขนส่งของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ ที่ต้องขาดทุนและเป็นหนี้ทุกปีนั่นเองครับ ในปัจจุบันนี้นะครับมีโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด โรงงานด้วยกันนะครับโดยมีผู้ผลิตกลุ่มใหญ่ที่มีโรงงานหลายแห่งด้วยกันเช่นกลุ่มน้ำตาลมิตรผลกลุ่มน้ำตาลไทยรุ่งเรืองนะครับและกลุ่มน้ำตาลไทยขอนแก่นนั่นเองซึ่งการดึงน้ำตาลทรายนะครับกลับมาเป็นสินค้าควบคุมอีกครั้งนั้นโดยอ้างนะครับทำเพื่อผู้บริโภคแทนที่การลอยตัวของราคานะครับที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นเวลา ห้า ปีแล้วจึงเป็นการถอยหลังนะครับเข้าคลองที่จะนำมาซึ่งปัญหานั่นเองครับ ไม่เพียงแต่ตัดโอกาสนะครับเพื่อลืมตาอ้าปากของพี่น้องชาวไร่อ้อยแต่ยังจะกลายเป็นคดีพิพาทในองค์กรการค้าโลกอีกด้วยนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ